สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ดรเอ๋อดิศักดิ์เสรีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสาระดีๆเพื่อเติมเต็มสมดุลชีวิต ข้อคิดและกำลังใจ กระชับ สั้น ฟันธง ตรงประเด็น จะใช้เวลาสั้นๆนะครับ ให้เกิดคุณค่าสูงสุดกับเพื่อนๆที่มีโอกาสเข้ามารับชมรับฟังนะครับ เพื่อนๆเคยสร้างความเป็นไปได้ให้กับเหตุการณ์ ที่มันดูแล้วไม่น่าจะเป็นไปได้ไหมครับ ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายท่านมีประสบการณ์แบบนั้น นะครับ แล้วก็นั่นแหละครับคือเหตุการณ์ที่หลายๆคนก็จะพูดกันต่อไปว่ามันมีสิ่งมหัศจรรย์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายครับในโลกใบนี้ ผมอยากเรียนแบบนี้ครับ หลายๆคนนะครับ ต้องการ ที่จะได้ผลลัพธ์ ในสิ่งที่ตัวเองหวังไว้ ไม่ว่าเรื่องใดก็ตามครับ แต่หลายๆคนเหล่านั้น ก็ลืมครับ นะครับ หรือว่าไม่ได้มองแบบองค์รวมว่าเขาเหล่านั้นจะสร้างความเป็นไปได้ ให้กับสิ่งที่พวกเขาต้องการได้อย่างไร จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรหรอกครับ เพียงแค่ เราลงมือทำ มันก็เป็นการสร้างความเป็นไปได้แล้วสำหรับทุกๆเรื่องนะครับสำหรับทุกๆเรื่อง คำว่าเป็นไปไม่ได้ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า impossible ถูกไหมครับ และมันใกล้เคียงมากครับ กับคำว่า เป็นไปได้ มันอาจจะเป็นการเล่นคำนะครับ เพราะว่า มันอ่านแบบเว้นวรรคได้ว่า I'm possible นะครับ ก็คือตัวเรานี่แหละครับ สร้างความเป็นไปได้เหล่านั้นด้วยตัวเราเองได้ ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันใกล้กันมากครับ มีเรื่องเล่าหนึ่งครับที่ผมอยากเล่าให้ฟัง เป็นนิทาน แต่ว่าแฝงด้วยมุมคิดครับ ชายหญิงคู่หนึ่งครับ เขา เป็นคนดี นะครับ แล้วก็ชอบเข้าวัด ขอพรพระครับ ทุกครั้งที่เขาขอพรพระ เขาก็จะขอว่าขอให้เขาเนี่ยถูกหวย เขาจะได้ทำบุญเพิ่มขึ้น จะได้ช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้น เขาจะตั้งใจเป็นคนดี จะทำนั่นทำนี่เต็มไปหมดเลยครับ หลายครั้งครับ ที่เขาทำแบบเดียวกันนี้ก็คือขอพร สุดท้ายก็ไม่เคยได้รับผลตอบรับเลย มีครั้งหนึ่งครับที่เขารู้สึกว่าเขา ท้อแท้มากเลย ก็เลย ไปพูดกับองค์พระพุทธรูปครับ ว่าทำไมถึงไม่ช่วยเหลือพวกเราบ้าง เพื่อนๆฟังเรื่องที่ผมเล่าแล้ว คิดยังไงบ้างครับ เฉลยต่อนิดนึงนะครับ มีเสียงแว่วออกมาจากหลังองค์พระพุทธรูปแล้วบอกกับชายหญิงคู่นี้ครับว่า แล้วทำไมเจ้าทั้งสอง ไม่ซื้อหวยสักทีหนึ่งล่ะ นั่นแหละครับคำตอบ หลายคนต้องการ ผลลัพธ์ที่ตัวเอง ปรารถนา แต่ก็ลืมครับ ลืมที่จะสร้างความเป็นไปได้ด้วยการลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง ฝากนะครับ เพื่อนๆลอง เก็บมุมคิดเล็กๆนี้นะครับ อาจจะช่วยเหลือเพื่อนๆได้ ถ้าท่านไหนที่มีไอเดียดีๆนะครับ อยากแบ่งปันหรือแลกเปลี่ยนกับผม คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่งมาได้เลย นะครับ แล้วก็เราก็จะ เรียนรู้ฝึกฝนพัฒนาตัวเอง แล้วเราก็จะเติบโตไปด้วยกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ